หรือพาท่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ไม่บอกว่าสวยลงมาถ่ายกับล้อเลยว่ะ
วันนี้พามาดู
ถ่ายกับล้อแบบนะ
สิบล้อสวยๆอีกหนึ่งคันครับ
ไปดูเพจล้อด้วย
จากอู่สอสมบัติครับผม
ดูไม่ได้เรื่อง ก็ผมไม่ได้ พูดภาษาไทยไม่เก่ง เออพูดได้
เอฟ เอ็กซ์แซดแปลงหน้าครับ
เออแล้วผมพูดได้
ดูครับ สวยๆหล่อๆเลยครับผม
บางทีเราชอบอยากให้คนตาเห็น
ดูสีครับ สวยมาก อันนี้เป็นชุดแปลงของ ในไทยนะครับผมไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะครับ ราคาชุดนี้ชุดเฉพาะชุดหน้าอยู่แสนกว่าบาทครับผม ดูครับหล่อๆเลยครับ โอ้ กระจกนาซา สวยๆแน่นๆเลยครับ บางฝุ่นเต็มๆครับ ถ้าเบ็ดเสร็จแม่ลูกนี่ อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นครับพร้อมตกแต่ง จากอู่สอสมบัติครับ กระทะชุบสวยๆเลยครับ โอ้โห ดูท่อไอเสียครับ หกใบครับ โอ้ย คันนี้ไปโชว์มาแล้วนะครับ ที่พี่ใหญ่ขอโชว์งานที่ผ่านมาครับ ต้องบอกว่ามาจอดอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุ ตั้งเสื้อหวดนครปฐมครับ จอดโชว์สวยมากครับ สีนี่ดูใกล้ๆ เนียนมากครับผม ดูอีกมุมด้านท้ายครับผม ต้องบอกว่าสีสันนี่สวยจริงๆครับ
ใช่รองเท้ามา
ครับ
รองเท้ามาก็จะเอามาเช็ดอีกเพราะลูกมันอยู่ด้านหลัง จะขึ้นมาได้ไม่หมดครับ
สวยครับ สีดูใกล้ๆสวยมากครับผม
น้องถ่ายไว้ มันตุ่ม มันตุ่มจริงญี่ปุ่นหมดเลยคนเนี่ย
นี่ครับ
ตุ่มที่ญี่ปุ่นเปิดมาในเยเล่เลยนะ
สอสมบัติการันตีครับผม
ไม่ได้หลักนะ ถ้าถ้าเป็นคนไทยก็จะได้
อืม
แท้นะต่อได้มา
บันไดสวยๆเลย
นี่ทางแค่แบบ คนดีดา กีก้าไม่มีสองแบบ มีแบบตัวนอกแต่ชั้นเดียวแบบนี้ตัวนอกตรงนี้กับตัวนอกสับ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาสอบถาม เซลล์พี่เมธดูครับว่ารถคันนี้ ทำอะไรไปบ้างแล้วก็ประมาณเท่าไหร่ครับผม ครับสวัสดีครับพี่เมธครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
นะครับรถตัวนี้ก็นะครับสไตล์ของแต่งสไตล์ญี่ปุ่นอ่าในต้นฉบับไทยนั่นเองนะครับเป็น
ครับผม อ่า ต้องบอกว่าเป็นหน้าไทยใช่ไหมพี่
อ่าเป็นหน้าไทยครับตัวรถเดิมๆมาเป็นหน้าไทย
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วก็มาอ่าปรับแต่งนะครับให้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นคือหน้ากิก้า
อ่าแต่จิก้าคือของแต่งนี่เป็นของในไทย
ของในไทยครับมีมีของในไทยแล้ว
อ๋อ ประมาณเท่าไหร่ครับของในไทย
ของในไทยก็ มีหลายร้านก็อยู่ระดับแปดหมื่นถึงแสน
อืมราคาก็
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ว่าโอเคเกรดของใครของไทยนั่นเองมีหลายร้านให้เลือก
แต่ถ้าญี่ปุ่นแท้นี่ก็ราคาน่าจะสูงอยู่เหมือนกัน
ตีไปเลยครับสองแสน
อืมครับผม
เรามีเรามีเรามีเราเคยเราเคยทำไปแล้ว
ครับผม
ญี่ปุ่นทั้งคัน
ครับ
ยังงามเลยนะครับสองแสนกว่าบาทแต่บอกเลยว่าสุด
อ๋อ สุดจริงๆ
สุดจริงๆสุดจริงๆ
ครับผม
คันนั้นสุดจริงๆ
อันนี้คือจัดไฟแนนซ์ได้ครบหมดเลยใช่ไหมครับทั้งตัวรถทั้ง
ใช่ครับจัดแบบนั้นได้หมดเลย
ตัวลูก อืมทั้งชุดแต่งอะไรได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อ
ก็อันนี้ก็ทางอู่สอสมบัติเขาจัดให้
อ๋อก็คือเป็นเสร็จมาที่อู่เลย
ใช่
อ๋อ เป็นไงครับท่านผู้ชม สวยไหมครับ ต้องบอกว่าสะดุดครับผมเห็นแล้วต้องสะดุด ขอบคุณพี่เมฆมากนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่ นี่ครับท่านผู้ชมให้ดูอีกครั้งหนึ่งด้านหน้า สวยๆหล่อๆเลยครับ อู่สอสมบัติครับผม
มีหลายคลิปเลยที่เขาของกับของบัตรของผู้ของมาจากทางไทย
ครับก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม
ทำเองนะ
ขอบคุณครับ
เพราะมันเป็น